สวัสดีค่ะมาพบกับ channel ของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเปิดกระเป๋าที่ไปกีฬาสีนะคะไปดูกันเลยข้างในนะคะว่าจะมีอะไรบ้างค่ะ ค่ะ เรามาดูชิ้นแรกกันก่อนเลยนะคะถ้ามีเสียงอะไรกวนก็ต้องขอโทษด้วย ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยค่ะ นี่นะ กระเป๋าแรกนะคะ ก็จะมีเป็น ลูกโป่งน้ำไม่ใช่ลูกโป่งน้ำอะค่ะ มันทำเป็นสกุชชี่เลมอนอะ อันนี้เพื่อนให้มานะคะ นี่นะสกุชชี่เลมอนนะคะ ไม่ใช่เพื่อนหรอกน้องให้มาสกุชชี่เลมอนนะ ทำจากลูกโป่งนะคะ ตรงนี้ก็มีรอย นี่นะมันเลมอนมากๆเลยค่ะ แล้วเวลาบีบก็ปึ๊ด เราชอบมากๆเลยอันนี้ ได้สกุชชี่ใหม่มาแล้วนะคะ แล้วก็ อันที่เราทำเองเนาะเอ้ยอันที่น้องทำเองนะคะ แล้วก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมันมีอีกอันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอแกะก่อน มันอยู่ในถุง นี่นะคะจะเป็นกระเป๋าใส่สตางค์ค่ะ ค่ะเรามาดูกระเป๋าที่สองกันเลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะก็เป็นขนมที่เราได้มานะ เดี๋ยวเรารีวิวใน part ต่อไปนะคะ รีวิวขนม EP 5แล้วก็เป็นผ้าเช็ดหน้าเนาะ มันมีเหงื่อแล้วก็เช็ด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  ค่ะก็หมดแล้วนะคะสำหรับกระเป๋าตัวนี้นะคะ ถ้าสำหรับใครชอบ part นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย